สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับผมมวยหูโอเล่กม8นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับก็ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้มาลง YouTube เลยนะครับวันนี้ก็สวัสดีสมาชิกผู้ติดตามไว้นะครับ 1,500 กว่าท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับก็ผ่านมาหลายวันแล้วแต่ว่าผมนี่ก็เป็นคลิปแรกของปี 2567 นะครับนะคลิปแรกก็ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนฝากกดติดตาม ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขนะครับกับ มวยไทย7สีนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับตัวช่วยดีๆในการพากย์มวยนะครับพากย์เองติดขอบเวทีครับมีดีในสายประสบการณ์ช่วยท่านได้นะครับเสาร์อาทิตย์เพียงเดือนละ 1,000 บาทเบอร์กลางก็064ครับ873 5344ครับ064 873 5344นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียนนะครับทุกวันนี้ก็พากย์มวยทุกเวทีนะครับ ส่วนฟังทุกวันก็เดือนละ 2,000 บาทนะครับนะเดี๋ยวก็เร็วๆนี้เนี่ยก็น่าจะทำลายเสียงให้นะครับจะมีลายเสียงให้นะครับเดือนละ300 บาทนะครับสำหรับมวยตู้นะครับฟังทุกวันก็น่าจะเดือนประมาณเดือนละ600 บาทนะครับสำหรับลายเสียงนะครับแต่ยังไม่ทำเดี๋ยวถ้าวันไหนทำนะครับผมก็จะ บอกนะครับ ครับผมนะอาทิตย์นี้นะครับก็เป็น อาทิตย์นะครับ ที่2ที่3แล้วนะครับก็ถือว่าผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับหลังจากปีใหม่ ก็ คนก็เข้าได้600ท่านนะครับนะ600 700ท่านนะครับก็ถือว่า เดี๋ยวนี้ก็คนดูก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับนะ600ท่านก็ถือว่าเริ่มเต็ม ก็ยัง ไม่เต็มนะครับ600ท่านก็ยังไม่เต็มนะครับแต่ว่าคนก็เยอะนะครับก็บรรยากาศเก่าๆก็กลับมาแล้วผมก็ไม่ได้อัด YouTube เนี่ยมาประมาณสัก น่าจะครึ่งปีแล้วนะครับน่าจะครึ่งปีแล้วนะครับเพราะว่าก็ติดภาระทำนู่นทำนี่ครับทีนี้ก็ลงตัวหมดแล้วนะครับลงตัวหมดแล้ว นะครับ ต่อไปผมก็จะมาลง คลิปนะครับ มวยไทย7สีล่วงหน้านะครับนะล่วงหน้าไว้อาทิตย์ละครั้งนะครับให้สมาชิกที่ชื่นชอบเอาไปเป็นแนวทางนะครับเอาไปเป็นข้อมูลประกอบนะครับ การเล่นของท่านนะครับก็มีแพ้มีชนะนะครับส่วนโปรแกรมมวยอาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 นะครับก็เวลาเดิมครับบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับบ่าย 2 โมงครึ่งก็ถือว่า คู่มวยนะครับวันนี้วันศุกร์นะผมลงคลิปวันศุกร์นะครับถ้าถึงวันอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงผมไม่สามารถย้อนกลับมาได้สมาชิกคงเข้าใจนะครับนี่คือทัศนะบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ความน่าจะเป็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้ นะครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับดูตัวเงินหน้าเสือนะครับบรรยากาศนะครับผมอยากให้ฟังหูนะครับนะฟังมวยหูดีกว่านะครับก็ ไม่ต้องฟังผมก็ได้นะครับไม่ต้องฟังผมก็ได้หรือว่าอยากฟังคนที่อุดหนุนคนที่ทำงานนะครับจะไปอุดหนุนหูก๊อปนะครับนะไอ้พวกที่ทำหูก๊อปเนี่ยไม่มีตัวตนนะครับแต่มาเก็บเงินกับลูกค้านะครับถูกนะครับส่วนพวกผมเดินทางไปบางทีเนี่ยนะครับโอ้โหข้าวก็แทบจะไม่ได้กินนะครับต้องรีบแข่งกับเวลานะครับเพื่อสมาชิกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวช่วยคนทำงาน 0648735344 ครับ 0648735344 โทรกันมาได้นะครับผมมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับ ก็แจ้งก่อนนะครับถึงวันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่สามารถ ย้อนกลับมาลงคลิปได้นะครับก็เอาคู่มวยณเวลานี้วันนี้วันศุกร์นะครับนะวันนี้วันศุกร์นะครับเอาคู่มวยวันนี้เลยนะครับวันศุกร์ ครับผมคู่แรกครับคู่แรกนะครับเป็นการชกมวยรอบปูนเสือนะครับมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่ 23 สาย B นะครับระหว่างฝ่ายแดงครับรถ โรโบคอปออุดอุดรนะครับหรือว่ากล้องพระจันทร์หลัง พระจันทร์เกอรี่นะครับไฟล่าสุดนี่ก็ถือว่าพลิกนะพลิกนะครับเหี่ยวปลายนะครับแพ้ไปมาดูฟอร์มทางด้านโรบอคอปก่อนนะไฟนี้จะต่อยกันที่พิกัด112 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็โรบอคอปออุดอุดรก็มีพี่อุดอุดรเสียไกวอจักรวุฒินะครับให้การสนับสนุนบรรยากาศอยู่ที่มุมไฟนี้ก็ไม่รู้จะเอาใครถอดมงคลนะบางทีพี่อุ๊ดก็ไม่ได้ถอดเองนะครับให้มีแน่บ้างไอ้เจี๊ยบบ้างนะครับถอดฟอร์มทางด้านโรบอคอปนะครับชนะเจ้าพญาไฟนะครับสิทธิ์สุวิทย์เล็กครับแล้วก็มาแพ้เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยนะครับครั้งสุดท้ายนี่ก็ แพ้น็อกทางด้านเจ้านิธิกรส่วนน้ำท่าคีรีนะครับที่หมอชิดนะครับส่วนน้ำเงินครับหนึ่งสยามสอเตชะพันธ์นะครับหรือว่าดาวดังอีสานควนปิงเก่ามวยจากใต้นะครับเป็นแชมป์ ชมรมสยามภาคกลางและตะวันออก105นะครับนะก็ถือว่าเป็นมวยรูปร่างดีและ112 ปอนด์เป็นมวยเตะซ้ายนะครับเตะซ้ายตั้งรับมีลูกดักเสียบดักแทงนะครับแต่ว่าการผ่านมวยนะครับทางด้านเจ้าโรโบคอปเนี่ยชื่อจะมาก่อนนะครับชื่อเก่ากล้องพระจันทร์นะครับต่อยดูว่ากระดูกการผ่านมวยผ่านเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยไอ้เจ้าโรโบคอปดีกว่านะครับฟอร์มทางด้านหนึ่งสยามนะครับชนะณรงค์เดชชนะศิวกรชอลุ่ง ไอเจริญกิจนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับคู่นี้ดูว่าน่าเสือนะครับดีด้วยกันทั้งคู่แต่ตัวเงินนะครับบรรยากาศเนี่ยการเลทเนี่ยผมดูว่าจะน่าจะตั้ง ทางด้านโรโบคอปต่อนะครับเพราะว่า สีเสื้อแล้วก็บรรยากาศที่มุมนะครับจะ มีพวกเซียนมวยเยอะกว่านะครับนะเซียนมวยเยอะกว่าแต่นะครับแต่ทางด้านหนึ่งสยามนะครับก็ถือว่าได้ค่ายมวย อะไรอะ ยอดเยี่ยมมั้งได้เสื้อสามารถด้วยนะครับไอ้สอติจพันธ์นะครับปีนี้ช่อง7มอบให้นะครับก็ถือว่า หนึ่งสยามเนี่ยก็สดเลยนะครับ3ไฟนี้ก็สดแต่การผ่านมวยนะครับนะการผ่านมวยคู่นี้นะชิงจังหวะกันนะครับชิงจังหวะฝีมือทรงมวยถ้าว่ากล้องพระจันทร์น่าจะดีกว่าแต่นะครับแต่ว่าลูกนะครับดักเสียบดักแทงลูกแข็งแรงหัวจิตหัวใจเนี่ยไอ้เจ้าหนึ่งสยามนี่ดีกว่านะครับแต่ทางด้านเจ้าโรโบคอปเนี่ยไปปลายเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงนะแต่ว่าผมดูว่าแต่ยังชื่อยังดีกว่านะครับชื่อดีกว่านะคู่นี้ผมดูว่าต้นๆนะครับนะต้นๆเนี่ยผมชอบไปที่โรโบคอปออกอุดรครับคู่นี้อย่าลืมออกตัวอย่าเล่นเพลินนะเพราะว่าเจ้าหนึ่งสยามตัวนี้เป็นมวยที่มีอนาคตนะครับเป็นมวยที่แข็งแรงเตะซ้ายนำปั้มตีในเหนียวเลยนะครับเป็นแชมป์ทั้งภาคกลางและภาคตะวัน ภาคกลางแล้วก็ตะวันออกนะครับนะ ก็ ถือว่าผมชอบไปที่โรโบคอปนะครับออกอุดรครับต้นๆนะครับไปปลายออกตัวด้วยส่วนคู่ที่2ก็เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่23นะครับสาย B นะครับก็ แดงเนี่ยครับเพชรตะวันนะครับเพชรจินดา112ปอนด์นะครับคนลพบุรีเนี่ยซ้อมเพชรจินดามวยตัวนี้นะครับเป็นมวยรูปร่างดีเลยฟอร์มสดเลยนะครับครั้งสุดท้ายชนะนอกเจริญดวงเตะปลายคางแล้วก็พาแพ้นิติกรนะครับส่วนน้ำเงินครับนิติกรส่วนน้ำท่าคีรี112ปอนด์เป็น นิติกรนะครับเป็นน้องชายวุฒิกรนะครับประธานโทษนะครับคู่นี้ก็ต่อยกันมาพลิกไปพลิกมาเลยนะครับต้นขึ้นมาวันนั้นนะครับอัตราต่อรองนี่แย่งกันเล่นเพชรตะวันแต่ว่าต่อยไปต่อยมาลูกหลักเหลี่ยมลูกแข็งแรงความเป็นมวย IQ มวยไอ้เจ้านิติกรดีกว่านะวันนั้นนะครับต่อยกันนะครับไฟแรกนะครับสมาชิกคงเห็นนะครับคู่นี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่เห็นนะครับส่วนตัวนี้ผมดูว่าการแก้เกมบนเวทีความแข็งแรง IQ มวยนะครับแตกต่างจากเจ้าไอ้อะไรนะ ไอ้เพชรตะวันนะครับซึ่งมวยรูปร่างดีแต่ลูกเบียดเสียดสีเนี่ยผมดูว่ามีโคงเคงแล้วดูว่า เวลาโดนหนักๆนะครับหัวจิตหัวใจนะครับไม่เท่าไหร่นะครับแล้วการแก้เกมบนเวทีเนี่ยนะครับเหลี่ยมมวยสูงมวยเนี่ยนะครับผมดูว่าเป็นรอง นิติกรนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่นิติกรส่วนน้ำท่าคีรีวปอพิศรีครับจะย้ำแค้นชนะไอ้เจ้า เพชรตะวันเพชรจินดาไปนะครับส่วนคู่ที่3เป็นเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยหรือว่าสอสมากระเด็นเงากลับมาเรียบร้อยแล้วทางด้านหรือว่าเพชรเจ้าป่าทองภูมิพักไปตรงเตยนะครับมาซ้อม PK นะครับไฟนี้ฟอร์มนี่เขาบอกซ้อม PK เป็นมวยเตะขวานำนะครับปั้มตีในเหนียวรูปร่างดีเตะขวาปั้มรัดมาตีมีศอกนะครับประเภทหัวจิตหัวใจไม่ต้องบอกครั้งสุดท้ายชนะน็อกมหาสมุทรนะครับลูกน้องผมเอง SP การศาสตร์แพ้9ล้านแพ้จอดนะครับส่วนน้ำเงินนี่ก็ทางด้านเจ้าเด่นสิทธินายกทวีประพงศ์นะครับหรือว่าเจ้าเด่นศักดิ์บุรีรัมย์เก่าหรือเด่นสยามนะครับ สิทธิเสตูนะครับก็เป็นมวยบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ ที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์เป็นมวยเตี้ยสั้นนะครับเป็นมวยที่ประเภทเดินเข้าหาขึ้นคอมีลูกยัดไส้คมแทงนะครับนะคู่นี้ต่อยกันที่พิกัด120 ปอนด์รูปร่างนะครับไอ้เจ้าเพชรสังวานน่าจะดีกว่าแต่ว่าก็หายไปพักหนึ่งครั้งสุดท้ายต่อยไว้ดีนะครับทางด้านเจ้า ไอเด่นนะครับชนะเพชรมงคลนะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ราชดำเนินนะคู่นี้กระดูกการผ่านมวยเนี่ยไอ้เจ้าเด่นเนี่ยไม่ได้เป็นรองเลยแต่เสียเปรียบรูปร่างนะไฟนี้เสียเปรียบรูปร่างแต่ดูว่า ต้นนะครับนะต้นเนี่ยผมดูว่าไอ้เจ้าเพชรสังวานเนี่ยมันต้องเดินเข้าหาแน่นะครับเดินเข้าหามีหมัดมีศอกนะครับหรืออาจจะเป็นทางด้านเจ้าเด่นเพราะไอ้เจ้าเด่นเนี่ยต้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกอาวุธนะครับไม่ตั้งอยู่ข้างเชือกมีออกแข้งนะครับออกแข้งพิ้วไปมีหมัดกระแทกนะครับอาจจะต่อยหมัดนะครับไอ้เจ้า เพชรสังวานอาจจะมีหมัดมีศอกนะครับต้นบวกศอกเนี่ยอาจจะโดนศอกทางด้านเพชรสังวานได้แต่นะว่าไฟนี้มันใหญ่นะไอ้เจ้าเด่นเนี่ยมันจะมาขึ้นคอไอ้ลูกเก่งเนี่ยขึ้นคอแล้วจับยัดไส้แต่ไฟนี้นะครับไอ้เจ้าเพชรสังวานเนี่ยมันตัวใหญ่พอจะมาไล่แขนเพชรสังวานยืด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 แล้วแทงตัวมันใหญ่ได้เปรียบรูปร่างแล้วเหนื่อยนะเหนื่อยไอ้เจ้าเด่นเหนื่อยเพราะว่าตัวเล็กกว่าแต่ว่าไอ้เจ้าจุดเปลี่ยนเนี่ยไอ้เจ้าเพชรสังวานมันหายไปนานแต่ไฟนี้มาซ้อมอยู่ PK นะครับนะไม่ดีไม่ปล่อยออกมาแน่นอนเลยนะไฟนี้ผมดูว่า โอ้รักพี่เสียดายน้องวิเคราะห์วิจารณ์ยากนะวิเคราะห์วิจารณ์ยากเพราะไอ้เจ้าเด่นตัวนี้ช่วงหลังนี่สดแข็งแรงเลยนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีเอาคู่นี้นะครับผมออกรองนะครับผมออกรองทางด้านเจ้าเด่นศิษย์นายกทวีปประพงศ์ครับจะชนะทางด้านเจ้าเพชรกังวาน เพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยนะครับ บทวิเคราะห์วิจารณ์คือแนวทางนะครับความน่าจะเป็นนะครับชอบไม่เหมือนกันนะครับนะชอบไม่เหมือนกันนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนชั่งน้ำหนักนะครับถึงวันมวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะ ไอ้นี่ นะครับอาจจะลดเยอะหรือทำยังไงนะครับอาจจะใครที่อยากทันเหตุการณ์อยากรู้ข้อมูลนะครับมีตัวเงินในกลุ่มพักยกใหญ่เขาเล่นอะไรนะครับเขาคู่ขี้สูสีเล่นใครนะครับช่อง7โทรมาได้ครับ0648735344ครับ0648735344ส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นมวยไม่เยอะนะครับแต่ผมเน้นทำงานนะครับแต่ผมก็พอดูเสือออกว่าใครเล่นอะไรนะครับเอาไว้บอกสมาชิกนะครับส่วนคู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับ แดงเกาะเต่าเพชรสมนึกหรือว่ากระเป๋าริงกี้เก่าหรือว่ากอเคมถ้าใครคน101นะครับซ้อมอยู่เพชรสมนึกนะครับไฟนี้ต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์นะครับทางด้านเจ้าเกาะเต่าเนี่ยก็น่าจะ อะไรอะ ได้คู่มวยดุเดือดนะครับคนละ 500,000 บาทไปนะครับฟอร์มทางด้านเจ้าเกาะเต่าเนี่ยสดเลยชนะน็อกเวนนอมนะครับโดนนับแล้วชนะแล้วก็ชนะน็อกทศกัณฐ์ชนะฤทธิ์นาคาอบจรพนมนะครับแบบคู่ขี้เลยวันนั้นที่เพชรบุรีนะครับส่วนน้ำเงินนะครับหานเพชรเกียรติเพชรหรือว่าสอศักดิ์นรินทร์ครับเจ้าบ้านนะครับลูกน้องพี่เดียมาซ้อมอยู่เกียรติเพชรอายุก็28 ปีแล้วก็ ก็ถือว่าร่างกายก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับครั้งสุดท้ายต่อยไว้ที่อตกก็ถือว่าคู่ขี้เลยนะครับกลับมาเป็นต่อ3ยกนะครับพลิกมาเป็นต่อทูมอโลแล้วก็มาเหี่ยวไปนะครับโอ้โหคู่นี้กระดูกการผ่านมวยไม่ต้องบอกเลยนะหลานเลยนะครับไอ้เจ้าก่อเต่าต่อยเนี่ยไอ้เจ้ายังไม่ต่อยเนี่ยไอ้เจ้าหานี่ต่อยระดับคู่เอกแล้วนะแต่ว่าเนื่องจากมวยเนี่ยเขาไม่ได้เทียบกันแบบนั้นนะครับก็รูปร่างก็ถือว่าคู่ขี้เลยฝีมือทรงมวยตั้งรับก็ไม่ต้องบอกอาหารหลักเหลี่ยมออกแข้งซ้ายมีหมัดกระแทกหลักเหลี่ยมผิวดึงกางเกงทีหนึ่งโยกโยกนะครับส่วนเจ้าเกาะเต่าไม่ต้องบอกครับระฆังแมงยกแรกก็เดินเข้าหานะครับจิ้มหมัดขวาต่อยซ้ายเข้าไปนะครับเตะขาบี้เข้าไปชนเข้าไปนะครับเคาะท้องต่อยท้องต่อยหน้าไอ้เจ้าหานเนี่ย ก็จะมีลูกปัดขาลูกเหลี่ยมแล้วก็ออกวนนะครับอย่าพลาดนะหลักเหลี่ยม IQ มวยเนี่ยไม่ต้องบอกนะครับไอ้เจ้าหานมันดีกว่าแน่นอนแต่นะครับลูกหนักลูกแรงแล้วก็เบียดเสียดสีเนี่ยนะครับจะหมดหรือเปล่านะครับโดนต่อยท้องต่อยหน้าเข้าไปรุ่นน้องไม่กลัวเนี่ยไอ้นี่มันบ้าพลังอยู่แล้วนะครับนะมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์พลิกได้นะคู่นี้ครับนะเล่นตามสเต็ปครับชอบไปที่หานก่อนแล้วก็จังหวะได้เปรียบราคาโต๊ดไปเลยนะครับโต๊ดทางด้านเกาะเต่าเลยเพราะว่าไปปลายเนี่ยมันดีกว่านะครับไปปลายดีกว่าแต่หลักเหลี่ยมทรงมวยนะครับมันคนละเรื่องนะครับมวยคู่นี้เจ้าหานมันดีกว่าแน่นอนครับก็อย่าลืมออกตัวบางทุนด้วยเข้าไปที่เจ้าหานสอศักดิ์นรินทร์หรือว่าเพชรเกียรติเพชรนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์4คู่กับผมมวยหูเลขกม8นะครับก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับกราบขอบคุณนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมต่อไปก็จะมาอัด YouTube นะครับทุกวันนะครับนะทุกอาทิตย์โทษทีนะครับทุกอาทิตย์ชอบก่อนช่างล่วงหน้าก็จะมาเร็วๆนิดนึงวันนี้ก็ถือว่ามาสายนะครับก็ นั่งคิดอยู่ตั้งนานนะครับจะวิเคราะห์วิจารณ์มวยดีไหมนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปภาคมวยวันนี้ช่องทูนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับตัวช่วยมวยตู้ 0648735344 ครับ 0648735344 ครับกับมวยหูเลขกม8แชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับอันนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ